ในเล่มนี้จะมีรูปผู้หญิง ซ้าย ขวา left and right
และเกมทางจิตวิทยาในวันนี้ คุณผู้ชมสามารถเล่นไปพร้อมกับเราได้เลยนะครับ โดยเราจะมีภาพหญิงสาวสองช่อง ซ้าย ขวา ในโจทย์ที่ว่าถ้าจะต้องไปออกเดทกับผู้หญิง คุณจะเลือกซ้ายหรือขวา ไม่ต้องคิดนาน แค่เห็นปุ๊บแล้วตอบปั๊บ จดคำตอบไว้ เพราะมีคำอธิบายท้ายเกม ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ
นึกต่อเลยค่ะ ต้องไวค่ะ
ซ้ายครับ ซ้าย
ซ้าย
ครับ ขวาครับ ซ้าย ขวาครับ โอ้ สูสีเลยขวาขวาครับขวา
เอาเลยค่ะขวา เอาเลยค่ะ
ซ้ายครับ
ขวาหรือซ้ายคะ
ขวาครับ
เอาเลยค่ะ
อืม ซ้ายครับ ซ้ายครับ
จะหมดยังเนี่ย
โอ้เยอะมาก ขวาครับ ซ้ายครับ ขวาครับ ขวาครับ
ขวาค่ะ
ขวาครับขวาขวา ซ้ายครับ อืม ขวาครับ
เอาเลยค่ะ
อันนี้เลือกไม่ได้
อันนี้ขอสองเลยครับ น่ารักทั้งคู่
อ๋ออันนี้ขอเบิ้ลกับคุณเขาค่ะ
เห็นไหม หมวดรูป
คะ
การเลือกรูปผู้หญิงเนี่ย มันจะต้องมีคำตอบอะไรบางอย่างแน่นอน
ฮะ
เพราะฉะนั้นคงจะต้องเป็นหน้าที่ของคุณขุนเขาเขา
ค่ะ
เชิญนักจิตวิทยาคุณขุนเขาค่ะ
สำหรับกรณีของคุณมาร์ชหรือน้องมาร์ชนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้เนี่ยคือเราพบว่าสเปคของน้องมาร์ชคือคนเอเชียนะครับ <laughs> ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในการตอบคำถามเยอะมากจากการตอบคำถามของน้องมาร์ชนะครับจะพบว่าน้องมาร์ชเนี่ยเลือกคนเซ็กซี่นะครับภาพที่เซ็กซี่กว่าเนี่ยเจ็ดภาพนะครับแล้วก็ภาพที่ไม่ได้เซ็กซี่สิบเอ็ดภาพนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกลายเป็นว่าน้องมาร์ชเนี่ยเลือกภาพไม่เซ็กซี่มากกว่าภาพเซ็กซี่แต่เกือบทั้งหมดเกือบทั้งหมดน้องมาร์ชเลือกคนเอเชียนะครับซึ่ง
ฮะ
ทีนี้ก็เป็นนะครับข่าวสำหรับสาวๆว่าสาวๆที่เป็นออกแนวเอเชียหรือออกแนวญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าจะเข้าสเปคน้องมาร์ชนี่คืออันที่หนึ่งนะครับ
ลูกมีหวังค่ะ
แล้ว
เพราะลูกหมวยมากเลยอะค่ะ
ลูกคาวาอี้มากค่ะ ลูกดูคาวาอี้
เพราะฉะนั้นบทสรุปอันที่หนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าผู้ชายนะครับหรือแม้แต่ผู้หญิงก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ความเซ็กซี่หรือไม่เซ็กซี่แต่มันอยู่ที่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีสเปคแบบไหน คือจึงเป็นข้อสำคัญว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดึงดูดผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงแล้วอยากจะดึงดูดผู้ชาย อย่างเช่นเป็นผู้ชายที่เหมือนน้องมาร์ชแขกรับเชิญของเราวันนี้ คุณไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องแต่งตัวให้เซ็กซี่หรือว่าโชว์เนื้อหนังมาก แค่ว่าคุณรู้ว่าสเปคของผู้ชายคนนี้เป็นสเปคแบบเอเชีย คุณก็จะรู้แล้วว่าถ้าคุณทำตัวให้มันเป็นเอเชียนะครับพูดง่ายๆว่าแต่งตัวเหมือนสาวญี่ปุ่นหน่อยนะครับ หรือว่าอย่างที่คุณมาร์ชน้องมาร์ชได้บอกว่าเป็นกระโปรงนะครับ แล้วก็มีความคิคุอาโนเนะนะครับ ก็จะสามารถดึงดูดผู้ชายคนนี้ได้งั้นสิ่งสำคัญที่อยากฝากให้กับเยาวชนนะครับ แล้วก็เด็กทุกคนที่อยู่ในวัยเรียนคือ ไม่จำเป็นต้องดึงดูดฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงหรือเพศตรงข้ามด้วยความอันช่วยสิ่งที่จะนำอันตรายมาสู่ตัวเองนะครับ
โอ้โห
แค่เรารู้ว่าจิตใจของคนที่เป็นเพศตรงข้ามนั้นน่ะเขาชอบอะไรแล้วเราแต่งตัวหรือเราทำตัวเองให้เหมาะสมที่จะดึงดูดเขาอันนั้นจะยั่งยืนกว่าและไม่นำอันตรายมาสู่ตัวนะครับ
อืม
นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองข้อคิดที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่าเรื่องของความเร็วในการตัดสินใจนะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยไม่ต้องเป็นกรณีน้องมาร์ชแต่เป็นผู้ชายทุกคนนะฮะ
ฮะ
สมองแบบแบบผู้ชายเนี่ยจะเขาเรียกว่าตัดสินจาก visual cue visual คือสายตาครับคือผู้ชายเนี่ยจะตัดสินว่าเขาจะไปออกเดทกับผู้หญิงคนนี้หรือไม่เนี่ยภายในสามวินาทีเท่านั้น
อุยตายเร็วมาก
สามวินาทีนะครับ
อ๋อสามวิก็เลือกได้แล้วเหรอ
<laughs> เนื่องจากธรรมชาติสมัยโบราณที่เราวิวัฒนาการเนี่ยผู้ชายจะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือไม่จำเป็นจะต้องลงทุนในความสัมพันธ์ครับเราสามารถที่จะปล่อยเมล็ดพันธุ์ของเราไปในฝ่ายหญิงนะครับพูดง่ายๆว่าทำให้เขาเกิดอาการตั้งครรภ์หรือท้องเนี่ยโดยที่ผู้ชายสามารถจะออกอาหารออกไปล่าสัตว์หาอาหารได้ในวันรุ่งขึ้นเลยไม่ต้องตั้งท้องหรือดูแลลูกเพราะฉะนั้นต้นทุนในการออยู่ในความสัมพันธ์ของผู้ชายต่ำมากครับจึงสามารถที่จะเขาเรียกว่า snap decision หรือเลือกเลือกได้เลยภายในสามวินาทีเพราะไม่ต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของตัวเองนะครับแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องรับผิดชอบมากแล้วจึงต้องดูกันเป็นวัน
โอ้ นั่นไง
ดูกันเป็นเดือนบาง้ครั้งดูกันเป็นปีเพราะผู้หญิงถ้าเกิดเขาจะไปออกเดทกับคนนี้แล้วสมองของเขาตามวิวัฒนาการเกิดเขาพลาดขึ้นมาแล้วท้องขึ้นมา
โอ ต้องรับผิดชอบ
เก้าเดือนและหลังจากนั้นบางครั้งอีกเป็นสิบปีที่จะต้องดูแลลูกนี่คือสมัยโบราณนะครับแต่ผมจะเสริมว่าแล้วผู้หญิงล่ะอันนี้สำหรับฝ่ายชายบ้างนะครับผู้หญิงเขาดูอะไรในผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
behavioral cue behavior คือพฤติกรรมผู้หญิงจะดูพฤติกรรมผู้ชายจะดูรูปร่างและหน้าตาเป็นอันดับแรกอันนี้บอกว่าเป็นอันดับแรกนะครับผู้หญิงจะดูเลยว่าคนคนนี้ต่อให้หน้าตารูปร่างดีแต่ถ้าเกิดเขานั่งแล้วแคะขี้มูกนะครับอ่าแบบนี้เอามือนะครับล้วงเข้าไปแล้วก็แบบ
อื ม โอ้
อ่าเหมือนกับอ่าดีดนะครับหรือว่า
ดีด
นั่งแล้วก็
ขี้ฟันเพียบ
หลังค่อมนะครับ แล้วก็อ่ะเกาแล้วก็แล้วก็ทำตัวไม่มั่นใจแบบมือแบบตื่นเต้นอย่างนี้
เกาไปทั่ว
หรือว่าแบบไม่ค่อยมั่นใจครับผมครับครับ
อืม
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมของความไม่มั่นใจและไม่ดูแลตัวเองนะครับซึ่งผู้หญิงเนี่ยเขาย่อมอยากให้มีคนมาดูแล
อืม
take care และอยากได้ผู้ชายที่มั่นใจหรือภาษาจิตวิทยาเรียกว่า alpha male คือผู้ชายที่เป็นหัวหน้าฝูงหรือหัวหน้าเผ่า เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยเขาจึงไม่ได้แค่ดูครับว่าหน้าตาคนนี้ดีหรือไม่ดี อันนั้นคืออันดับแรกคือเห็นแค่แบบว่าเออก็คงโอเคมึง แต่เขาจะไปเดทหรือไม่เขาดูครับว่าคนคนนี้เนี่ยมี behavior behavior หรือพฤติกรรมอย่างไรนี่คือความแตกต่างระหว่างหญิงและชายในด้านการเลือกคู่นะครับ
อื ม ค่ะ
ตัวนี้นะครับผมจะวาดรูปสมองให้ดูนะครับ สมองของเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่คือตาของเรานะครับที่อยู่ฝั่งนี้ ตาของเราจะมองไปด้านนี้นะครับ ทีนี้ในสมองของเรานะครับจะมีสิ่งที่อยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า pituitary gland นะครับผมเรียกมันสมมุติว่าชื่อย่อว่าเป็น พี จี นะครับ pituitary gland มีไว้ทำอะไร มีไว้หลั่งฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนมีไว้ทำอะไรรู้ไหมครับ มีไว้ขับเคลื่อนคนให้ไปสู่สิ่งที่ต้องการ ฮอร์โมนแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ว่าต่อม พี จี หรือ pituitary gland ของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนออกมามากหรือน้อย เพศชายจะเป็นเทสโทสเตอโรน เพศหญิงจะเป็นเอสโตรเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องจำไว้คือฮอร์โมนมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดี
ค่ะ
แน่นอนครับการขับเคลื่อนมันไม่ได้ดีหรือไม่ดีในตัวของมันเอง มันต้องถามว่าขับเคลื่อนไปไหน
อืม
จะไปนรกหรือไปสวรรค์ ผมจึงฝากเยาวชนและนะครับผู้ที่อยู่ในวัยเรียนทุกคนรวมทั้งทุกทุกวัยด้วยนะฮะพูดถึงที่ดูรายการนี้อยู่ว่า เราต้องถามตัวเองเสมอว่าเราจะเปลี่ยนพลังทางเพศนั้นน่ะเปลี่ยนพลังเซ็กส์เป็นพลังสร้างได้ยังไง
เออ
อ่าสร้างคือสร้างสรรค์สิ่งดีๆออกมา คุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วผู้ชายที่เป็นผู้นำระดับโลกเป็น ซี อี โอ เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขามีการทดสอบในงานวิจัยแล้วพบว่าผู้ชายที่เป็นผู้นำทุกคนจริงๆแล้วมีแรงขับทางเซ็กส์มากกว่าผู้ชายธรรมดา
โอ้
นะครับ เพราะฉะนั้น
ไม่น่าล่ะเขาถึงได้มีเล็กๆน้อยๆกันเยอะ
ถูกนะครับซึ่งอันนี้มันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับคนที่สมัยโบราณที่เป็นวานอนเรายังเป็นวานอนอยู่หรือถ้าไปดูในหมู่สัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขป่าหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ alpha male หรือผู้นำกลุ่มเนี่ยจะมีคู่เยอะที่สุดแล้วก็จะเผยแพร่เผ่าพันธุ์ของตัวเองด้วยการผสมพันธุ์เนี่ยเยอะที่สุดเพราะฉะนั้น้
โอ จ่าฝูง
จึง จ่าฝูงนะครับเพราะฉะนั้นความน่ากลัวของผู้ชายโดยเฉพาะนะครับผู้ชายที่อยู่ในวัยวัยรุ่นนะครับหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์อย่างอ่ะแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับก็คือว่า option มันจะเยอะแล้วเสน่ห์จะเยอะแล้วทางเลือกก็จะเยอะนะครับแต่วิธีก็คืออะไรครับผมให้ไปนะครับสำหรับการควบคุมสิ่งนี้ผมเรียกมันว่า ที ทรี หรือ สาม ที นะครับ
เออ
สาม ที เนี่ยย่อมาสั้นๆเลยครับจาก transfer transform transcend เนี่ยผมจะแปลทีละตัว transfer คือการถ่ายโอนเรารู้สึกพลังทางเพศปุ๊บเราต้องถ่ายโอนมันสู่คนอื่นอันนี้ไม่ดีครับคือพูดง่ายว่าสมมติเราเห็นผู้หญิงนะครับหรือว่าผู้หญิงเห็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วเราก็รู้ว่าโอ้โห อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับเขาจังเลย เกิดการข่มขืนครับ แล้วรู้ไหมว่าประเทศไทยนะครับ เมื่อ สอง ปีก่อนมีงานวิจัยว่าเรามีวัยรุ่นที่ท้องก่อนวัยเรียนเป็นอันดับ สอง ของอาเซียน เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่ สอง คือ transform transform แปลว่าเปลี่ยนแปลงเหมือน transformer นะครับ
อืม
เปลี่ยนพลังเซ็กส์เป็นพลังสร้าง อย่างที่ผมบอกว่าคนที่มีพลังขับเคลื่อนหรือฮอร์โมนฮอร์โมนเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ คือคนที่มีพลังสร้างสรรค์เยอะที่สุด จงเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองมีพลังขับทางเพศเยอะ ให้เราเนี่ยนะครับค่อยๆเราหลับตาครับหลับตาแล้วนั่งกับตัวเองสัก สองถึงสาม วินาที แล้วคิดดูว่าเราจะเอาแรงขับเคลื่อนที่มากมายในนั้นน่ะไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมได้อย่างไร ตัวที่สามเขาเรียกว่า
เออ
transcend นะครับ transcend เนี่ยแปลว่าการก้าวข้ามมันไปเลยนะครับพูดง่ายๆว่าเราจะไม่ถูกแรงขับทางเพศเนี่ยมาจับเราเป็นทาสอีกแล้ว เราไม่ใช่ว่าเห็นใครแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหอยากมีคนอะไรกับคนนี้จังเลย แล้วเราไม่ใช่ไปมีกับเขาแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาสร้างสรรค์งานอะไรให้กับสังคมหรืออะไรด้วย แต่เราก้าวข้ามแรงขับนั้นได้ โดยการทำอะไรรู้ไหมครับทำสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนา มีคำทางจิตวิทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเขาบอกว่าอารมณ์ทุกอารมณ์เหมือนคลื่น เมื่อมันขึ้นมานี่นึกภาพถึงเรื่องของเซ็กส์นะครับ เมื่อมันขึ้นมาเมื่อมันถึงจุดที่ต้องการจะปลดปล่อยแล้ว ถ้าเราแค่ดูมันอีกสักพักหนึ่งมันจะสลายหายไป
อ๋อ
โดยเราไม่ต้องไปทำร้ายใคร
โอ้
เซ็กสามารถสลายเองได้
ถูกต้อง
ได้ ผู้ต้องหามีอะไรจะถามผู้ต้องหามีอะไรจะถามไหมคะ
อ๋อ
ครับผมก็ อยากรู้ว่าทางทางจิตวิทยาครับสมมุติเซ็กส์มันมีผลต่อ ความรักไหมครับ
อืมเซ็กส์กับความหลงเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน แต่เซ็กส์กับความรักเนี่ยมันไม่ได้ใกล้กันมาก
อืม
อ๋อ
แล้วถามว่าความหลงกับความรักต่างกันยังไง ความหลงคือเราอยากจะได้อะไรจากคนคนหนึ่ง แต่ความรักคือเราอยากให้คนคนนั้นมีความสุข แม้เราจะไม่ได้เป็นเจ้าของเขา
อ๋อ
นะครับ
แล้วแม่คะ
ค่ะ
ตรงผู้ต้องหามา จะต้องพ้นข้อกล่าวหาไหมคะ
แม่ว่าหลักฐานมันน้อยเกินไปนะอย่าส่งฟ้องศาลเลยปล่อยตัวไปดีกว่ามั้ง
โอเคงั้นแสดงว่าผู้ต้องหามาร์ชก็บริสุทธิ์
ค่ะ
กลับบ้านได้
กลับบ้านได้
ขอบคุณมากครับ
ไปร้านแกรมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อ่ายังไงคุณผู้ชมก็ติดตามเราได้ที่ไหนคะหัวโลก
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากติดตามสน.สตรอเบอรี่ง่ายๆเลยนะคะที่ ไอ จี strawberry underscore station ค่ะด้านล่างนี้ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอปิดสอนอนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ในช่วงท้ายสุดนี้นะครับ ผมจะมาให้ข้อคิดที่สำคัญมากๆสำหรับพ่อแม่ว่าจะคุยกับลูกเรื่องเพศสัมพันธ์หรือเซ็กส์อย่างไร ข้อคิดที่ผมอยากจะให้คือ จงให้ให้มากกว่าห้าม หมายความว่าอย่างไร การห้ามครับคือการบอกลูกว่าไม่ดี อย่าอันตรายไม่ได้นะลูก ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาพบว่ายิ่งเราห้ามลูกมากเท่าไหร่ ลูกยิ่งอยากทำมากเท่านั้น เขาเรียกว่า forbidden fruit hypothesis หมายความว่าถ้าเกิดวัยรุ่นเนี่ยเห็นอะไรถูกห้าม สมมุติว่าเราเอาหนังสือไปตั้งแล้วบอกว่าห้ามอ่านเลยนะเล่มนี้ เด็ดขาดเลย เราออกจากบ้านปุ๊บ วัยรุ่นจะอยากอ่านทันที ถามว่าแล้วไม่ห้ามแล้วต้องทำยังไง ต้องให้ครับ ให้อะไรครับ หนึ่งความรู้ครับ ให้ความรู้วัยรุ่นมากที่สุดว่าอันนี้อันตรายอย่างไร จะนำไปสู่อะไร สอง ให้ปัญญาครับ คือบอกให้ลูกเนี่ยรู้จักพิจารณาว่าเมื่อทำสิ่งนี้แล้ว ถ้าลูกคิดดูสิ ถ้าตัวเองเกิดท้องขึ้นมา ลูกพร้อมหรือเปล่า เงิน งานมีหรือเปล่า เรียนจะเป็นยังไง อนาคตจะเป็นอย่างไร และสุดท้ายสำคัญที่สุดคือให้ความรักครับ จำไว้ว่าความรักอันไร้เงื่อนไข คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด จำไว้ครับว่าความรู้ปัญญาความรักคือสิ่งที่เราต้องให้ อย่าไปห้าม แล้วลูกของคุณจะมีอนาคตสดใส ทำให้สังคมไทยงดงามไปด้วยกันครับ
เรียนเดาไม่ผิดคุณคงไปตามหาอาหารอร่อยๆรับประทานใช่ไหมคะ
ใช่อาหารญี่ปุ่นอร่อยมากครับ
โอ้โห
ผมเออมีสาระมาก
ครับผมสารวัตรแม่น่าชอบนะครับอาหารอาหารญี่ปุ่นชอบไหมครับ
ใช่อาหารอร่อย
ครับ
แม่ชอบมากเลย